นะแฟนพี่ฝ้ายไม่ค่อยหล่อ อย่าบอกใครนะอย่าไปเล่าให้พี่ฝ้ายฟังนะว่าเรานินทา แฟนพี่ฝ้ายไม่ค่อยหล่อ ใช่ เขาชื่อพี่อะไรนะพี่อุ๋ยเฮ้ยพี่อุ๋ยเฮ้ย พี่เอ๋ รู้ พี่ฝ้ายบอกโสดเอ้า
แม่ขนาดนี้เหรอ
โอเคพี่ฝ้ายโสดนะทุกคนแคบทีดิเดี๋ยวแคบก่อนเดี๋ยวแคบก่อนไหนวะ เอาละ อย่าให้เรื่องถึงหูเติ้ล มันแน่แม่จ๋า งานไม่หาหาแต่เรื่อง เรื่องนี้อีฟต้องรู้ เออดีพี่เดียเนี่ยอันนี้สมควรตัดพี่เดียตัดเลย เติ้ลรู้โลกรู้ไม่ใช่ครับพูดผิดครับต้องพูดว่าเติ้ลรู้จักรวาลรู้ พี่ฝ้ายบอกโสดเอ้า
แม่ขนาดนี้เหรอ
โอเคพี่ฝ้ายโสดนะทุกคนแคบทีดิเดี๋ยวแคบก่อนเดี๋ยวแคบก่อนไหนวะ เอาละ อย่าให้เรื่องถึงหูเติ้ล มันแน่แม่จ๋า งานไม่หาหาแต่เรื่อง เรื่องนี้อีฟต้องรู้ เออดีพี่เดียเนี่ยอันนี้สมควรตัดพี่เดียตัดเลย เติ้ลรู้โลกรู้ไม่ใช่ครับพูดผิดครับต้องพูดว่าเติ้ลรู้จักรวาลรู้ พี่ฝ้ายบอกโสดเอ้า
แม่ขนาดนี้เหรอ
โอเคพี่ฝ้ายโสดนะทุกคนแคบทีดิเดี๋ยวแคบก่อนเดี๋ยวแคบก่อนไหนวะ เอาละ อย่าให้เรื่องถึงหูเติ้ล มันแน่แม่จ๋า งานไม่หาหาแต่เรื่อง เรื่องนี้อีฟต้องรู้ เออดีพี่เดียเนี่ยอันนี้สมควรตัดพี่เดียตัดเลย เติ้ลรู้โลกรู้ไม่ใช่ครับพูดผิดครับต้องพูดว่าเติ้ลรู้จักรวาลรู้